ใช่เชิญ ไปนี่นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงขอสองสามนาทีกินช็อกโกแลตก่อน
โอเค
ได้บ่ถามผมได้บ่
ได้ครับแต่ถามผมก็ได้ครับเดี๋ยวผม
ย่างกลับไปถามแล้วย่างกลับมาบอกอ้าย ย่างกลับไปถามเขาแล้วย่างกลับมาบอกอ้ายไป
ตัดสินใจ โอ้ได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 ้ โอ้ทนายเอนี่
มามามา
ไม่เบิดแล้วไหม
กินข้าวล่ะกินข้าว
ว้า ตื่นเต้นว่าไอ้
เต้นอยู่ครับ
ฮะ <laughs> ขวาขวาเลยครับ
อ่า
ฟังคุณครับไป
เห็นภาพแล้วไหมว่า ว่ามันยิ่งไงอลังการขนาดไหนเราเป็นวันเกิดอุ้งอิง
มันไปสร้างเลยกับพอแต่แอดมินเริ่มขี้เดียดแล้วตอนนี้
เยอะเยอะ
เริ่มขี้เดียดแอดมินแล้ว ไปจิ
นั่งรอกันเดี๋ยวอุ้งอิงกลับมาครับไปของน้ำ
เสียนุ่นเสียนุ่น เดี๋ยวออกไปนี่ต้องขอประชุมแอดมินนะ
ไปยัง
ทำมาชีนี่ห้ามใส่ซี่เคียงเอาเคียงเดียวพอ
เจ็ดอยู่เลยจ้ะหัวหันเจ็ดเครื่อง
ห้าม ก็ได้เลย
ขององค์กรซีเคียงแม่ของส่วนตัวอีกไหม
เออ บ่ได้บ่ได้บ่ได้แบบนี้ ลูกใครแพ้เลยตรงนี้
เดี๋ยวผมจะท้าถามเนี้ยหน่อยคร่าวๆนะครับว่าบัตรสามพันเราจะมีจำนวนกี่ใบ บัตร สองพันมีกี่ใบแล้วก็บัตรเก้าร้อยมีกี่ใบ
อันนี้คือ meeting กันวะ
แมนงาน meeting
ประชุมประชุม meeting พร้อมกันบ่
ครับ
แต่ว่าหนูว่าสามพันบ่พอเดะค่ะเท่าที่เห็นคอมเมนต์มาหั้นนี่สามพันสามพันนี่ เป็นพันพันคนพู้นเดะค่ะพร้อมโอนสามพันสามพันนี่
อืม
เราต้องเฮ็ดจักหมื่นใบสามพัน แต่ว่าฮอดทางหน้า สามพันนี่ก็สิเป็น วี ไอ พี ข้างหน้าแม่นบ่คะ
โอ้น่า
ผู้ที่บ่เคยเห็นหน้าค่า
นุ่นหนาเจ้าคือใสเหรอ
ผู้ที่บ่เคยเห็นหน้าค่าตากันเนาะคอมเมนต์กันใน YouTube ในหยัง ที่ได้มาพ้อกันเมื่อนั้นข่อยเด้ผู้นั้นข่อยนี่สมมุติว่านี่ ข่อยเด้คนชื่อสรศักดิ์นี่นี่ข่อยเด้คนชื่อสุภกรจังซี่แหม ผู้ใด ได้มาพ้อกันอยู่มื้อนั้นคือยิ้มม่วนนะครับมาแนะนำตัวกันเนาะข่อยจังซั่นนี่บุญบั้งไฟข่อยเด้อบุญบั้งไฟจังซี่แหม คือยิ้มม่วนครับพี่น้องครับ เพราะมันเป็นงาน ส่วนตัวครับมันเป็นงานส่วนตัวสำหรับ เอฟ ซี สาวน้อย เอฟ ซี น้องหญิงโดยเฉพาะนะครับ ที่ได้ ถ่ายรูปกันทุกคนที่ได้ โอ้ยคิดแล้ว ตื่นเต้นตื่นเต้นพี่น้องครับ ตื่นเต้นอีหลี
เอาฟังหน่อย เดี๋ยว
อ้าวกล้องคือมาทั้งพี่เหมือนว่าจะสัมภาษณ์ผมจริงๆกล้อง กล้องคุณรวยไม่พี่หมดเลยไหมอ่าตอนนี้ผมพร้อมแล้วนะครับ
ไอ้นนท์เคียงมอเตอร์ไซค์พนละจมมอเตอร์ไซค์ไหวคนนี้
บ้านมันแคบไหมผมมีของฮอตจอดมาไซค์ผมจอดไปยึดเลย คนได้เท่าไหร่ เดี๋ยวไปดูรายละเอียดก่อน ก่อนที่ งานที่เกิดขึ้นครับ สถานที่เราต้องไปเบิ่งก่อน เนี่ยเราต้อง ก่อนเราได้ครับ โอเค
เริ่มชิวแอดมินเราเลย ชิวแอดมินเรา ดูเดือดเลยครับพี่น้องครับ นี่คือปรากฏการณ์ ของอาณาจักรสาวน้อย การบริหารโดยบอสโจยมนินทร์ครับผม เพื่อผลงานให้พี่น้องได้ชมนะครับตื่นตาตื่นใจครับ เดี๋ยวจิป้าไปจอบเบิ้งเฮียหน่อยครับวันนี้ จอบเบิ้งเฮียหน่อย
มันควรต้องยังอยู่ มันก็ต้องยังมีหรือสถานที่ไหนที่เหมาะหรืออะไรอย่างเงี้ยอยากให้ภาครัฐเนี่ยภาครัฐเนี่ยส่งเสริมตรงนี้จริง
มาคุยกันอีกรอบนึง
ใช่เพราะว่าคุณคุณต้องเข้าใจก่อนว่า การมีหมอลำมันไม่ใช่เป็นการ มีเรื่องที่แบบแค่ ลื่นเริงอย่างเดียวมันคือการสร้างงานสร้างอาชีพให้กลุ่มคนเพราะหนึ่งหนึ่งวงหมอลำเท่ากับสองร้อย อาชีพสองร้อยชีวิตเลยนะครับที่เขามีอาชีพเพราะฉะนั้นถ้าเกิดรัฐเล็งตรงนี้แล้วก็เขาเรียกอะไรนะจัด เหมือนเหมือนจัดโรงงานอะเขตแดงเขตเขียวเขตเหลืองนึกออกไหมฮะเราจัดโซนมันได้ครับถ้าเกิดรัฐมามามาใส่ใจและจัดโซนมันจริงๆเนี่ยหนึ่งตอบโจทย์ให้คนคนที่มาดูหมอลำอ่ะเขาเหนื่อยนะเขาทำงานมาทั้งทำงานมาเหนื่อยหรือว่าเจออะไรมาเหนื่อยเขามีช่วงเวลาที่มีความสุขได้คิดถึงบ้านได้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 คิดถึงความเป็นอีสานได้สักสามชั่วโมงที่เล่นทำการแสดงผมว่ามัน มันก็คือความสุขของการใช้ชีวิต มันไม่มีใครแบบหาเงินมาเพื่อเก็บเงินอย่างเดียวอ่ะมันมันมีเงินก็ต้องใช้ชีวิตอ่ะเพราะฉะนั้นสิ่งที่มันเกิดขึ้น ผมว่า
บอสโจครับ
คือน้องโทรหามา cover แล้วมาไลฟ์สด ก็คุยกันไม่ถึงอาทิตย์สองอาทิตย์ ก็แค่นั้น ครับก็ตัดสินใจเลย
ขึ้นขึ้น
ไลฟ์สดสองร้อย ครับ แล้วก็ไลฟ์สด
คิดว่าหลังจากที่เปิดตัวไปแล้ว feedback จะเป็นยังไงบ้างครับแต่ละในการ
อ๋อ
การเป็น
ก็ไม่ไม่ทราบเหมือนกันแต่ก็เราก็ทำเต็มที่ในสิ่งที่
เสียงข่อยจักหน่อยอย่าว่ากันเด้อครับพี่น้องครับ
บอสโจบอกว่าให้ cover เราก็ทำเต็มที่ อ่า ก็ติดติดนิสัย เคยร้องเพลงเออติดนิสัยจริงๆอ่าประมาณนั้นครับก็ก็ก็คิดว่าน่าจะออกมาดีเพราะว่าเป็นแนวทางที่เราทำทำ
ครับก็มีเลยครับ
กินข้าวก่อน
เข้าห้องน้ำครับ
ฟัง
คนไปล้อเขาบอกว่า
ฮะ
เล่นทุกวันเลยมีเล่นทุก
แต่มันก็ทุกวันจริงๆ
อืม
ทีนี้ผมว่า
ทำไมไม่เล่นช่วงเทศกาล
มันต้องมันต้องเป็นอย่างนี้มันต้องมันอย่างที่ผมพูดเลยฮะมันต้องไปคุยว่ามันเดือดร้อนมากขนาดนั้นไหมถ้ามันเดือดร้อนมากมีทางแก้อย่างไรเช่นเอ่อทำอะไรเพิ่มเป็นโดมเป็นอะไรเพื่อป้องกันเพื่อให้มันเกิดการ การรบกวนไหมอะไรอย่างเงี้ยอันนี้มันก็จะเกิดขึ้นได้เมื่อกี้ลืมตอบประเด็นนี้ก็คือถ้าเกิดมันสามารถที่จะทำแบบ ให้มันเป็นพื้นที่ที่เหมาะสมได้อะ โดยที่ผู้อยู่อาศัยก็ไม่เดือดร้อนแล้วก็คนทำมาหากินก็ไม่เดือดร้อนมันไปกันได้ครับเพราะสุดท้ายมันอย่างที่บอกอ่ะมันเป็นแหล่งที่คนมาง่ายสุดแล้วค่าใช้จ่ายมันถูกกับการที่จะเดินทางมาตรงนี้แล้วทุกคนที่มาอยู่อย่างเงี้ยมันเหนื่อยมันล้าหมดแล้วอะทำงานกันทั้งวันเจ็ดวัน เจ็ดวันทำงานห้าวันแล้วอะ
แปดสิบเก้าสิบเขาก็ไปดูได้แล้ว เขาขายตั๋วเก้าเก้า
ใช่ จะให้เขาไปมีความสุขกับอะไรได้บ้างไงมันครบรถขนาดนี้ทั้งเวทั้งเอ่อคอนเสิร์ตทั้งละครเวทีทั้งตลกในราคาร้อยแปดสิบบาท
มีหมด <laughs> มีหมด
แต่คุณต้องไปซื้อในนี้ในละครเวทีสาม
มีครับ <laughs> ก็ปกติก็ให้น้องเขาเลี้ยงเด็ก
บรรยากาศครับพี่น้องครับ
ได้ครับ
คุณมุมปุ่นเป็นบอสโจครับผม สู้ๆเด้อลูกพี่เอ้ย
มันเป็นอาชีพที่เรารักแล้วก็เราชอบเวลาทำ มีความสุขครับในอาชีพนี้
อันนี้เป็น
ทิ้งไม่ได้มันเป็นมันเป็นจิตวิญญาณ
แม่นให้สัมภาษณ์นะครับพี่น้องครับ
ก็เลยต้อง
คือบรรยากาศ
ว่าอะไรที่เราทำแล้วเรามีความสุข
การแถลงข่าวนะครับทั้งงาน meeting อุ๋งอิ๋งนะครับหลายๆสิ่งหลายๆอย่างครับพี่น้องครับ
ก็เลยต้องทำไม่ใช่ทิ้งไปไหนนะที่ผ่านมา ก็ยังร้องและรำอยู่ครับ อ๋อ
ขอบคุณทุกการติดตาม สำหรับคลิปนี้ครับพี่น้องครับ
ยังรำครับงานในฟาร์ม